มันมันไม่ได้อยู่ดีมันจะบินหรอก
ขอซื้อกล่องซ่อมได้ไหมครับหนึ่งกล่อง
ก็ไปเจอพรุ่งนี้
ผมไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
โอเคครับ
ใครจะไปรู้พี่อะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอน
กดพูดยังไงวะทุกคน
ลุงสวัสดีครับ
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 โอเคโอเค
เจ็ดนี้ไปแป๊บเดียว
สวัสดีครับ
ตอนนี้ดีกว่า
อันนี้คืออะไรมารอปรับไปเนี่ยลืมเปลี่ยนชื่อไปเนี่ย
อืม ลุงเรียกดอกว่าผมพาเปลี่ยนชุด
เฮ้ยสวัสดีครับกูลืมเปลี่ยนชุดชื่อวะ
ไม่ลืมพี่พี่ไม่ลืม
ไม่บางถ้าถ้าถ้าลืมเปลี่ยนชื่อเดี๋ยวมันจะลงหัวมาแล้วเดี๋ยวมันจะเตือนก่อนรอบนึงให้มึงออกไปเปลี่ยน
เป็นนักแข่งใช่ไหม
ใช่ใช่คุยคุยกับเขาไปแล้วว่าเราต้องเปลี่ยนชื่อไปเปลี่ยนชื่อมาบางทีก็ลืมอีก
มาจ่ายค่าเกาะครับ
สี่หกเจ็ดครับ
กูว่าไม่น่าใช่ลุงวะลุงเนี่ยแหละแต่ไม่รู้ร่างไหน
อืม
ขอบัตรนะครับ
ตอนนี้ปกติลุงเข้ามาคำๆไม่ใช่เหรอวะ
เสื้อแดงนะ
ต้องลองให้เขาพูดอะ
เรียบร้อย
จะได้รู้ว่าร่างไหน
นี่สี่โมงเย็นมึงอยู่ขนาดนี้ไอ้เหี้ย
สี่หกเจ็ดครับ
มึงมองไป เจ เค ดิไอ้เหี้ยนี่อยู่กันเป็นดอกเห็ดเลย
เจมอยู่ไหนวะเอาเพนคือเจม
เรียบร้อย
อันนั้นอยู่เป็นกระบองเพชร
อ๋อเดี๋ยวถ้าผมไม่ได้ใช้เดี๋ยวพี่เอาไปใช้
ตัวนี้แปลกมามาไว้แปลกวะคนนี้คนนี้แปลกวะโทนี่
ลุงลุงมาพี่
เท่าไหร่
นี่ไง
เอ้า ลุงสวัสดีครับ
ไอ้สวัสดีโทนี่
แต่เขาเขาตั้งแต่เขาลงเครื่องมาเขายังไม่พูดเลยเนี่ย
สวัสดีสวัสดีโทนี่
เข้า
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีโทนี่
พูดอยู่แต่เสียงเบามากเลย
เออ
พูด
เสียงมากลุง
ไม่เสียงเบาวะ
ไปเปลี่ยนชุดลุงเป็นสีขาว
ทำไงให้เสียงดังวะ
ลุงผมพาไปเปลี่ยนไหม
โดนแน่โดน
ทำไงให้เสียงดังอ่ะทำไม่เป็นอ่ะ ลำบากกูอีกแล้วจงมีโจเชียงย้อยชงชงชงเช จงมีเอาไป
มีเงินไหมแหละลุงมีมีเงินไหมครับ
ไม่มี เฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปก่อนให้
แล้วมันกดใหม่อะไรวะเขาไม่บอกไอ้เหี้ยจะเล่นยังไง ใครก็ไม่ได้ยิน ต้องพูดอีกไหมหรือเปล่าโหลโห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  ไม่เหี้ยละ ไม่ใช่
ได้เลยครับ เลขอะไรครับลุง
เลขสี่หกสามครับ
กดตรงเหรอ
เลขอะไรครับลุง
ขอบคุณครับ
เก้าศูนย์หนึ่งเอ้เก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง
เสียงเข้มมาเลยนะ
ลุงสวัสดีครับ
เอ้ยสวัสดีโทนี่
อ่าเดี๋ยวลุง
เออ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 
ครับลุง
เป็นไงบ้างมึงอะ
ว่าแล้วปกติครับลุงไปเปลี่ยนชุด
ไอเฉินไปไหนไอเฉินไปไหนอะ
โอ้เวลานี้ไม่เจอหรอครับ
โอเค
ไหนเนี่ย
คือกูพร้อมอะเอาง่ายๆได้ทุกแก๊งอะ
ครับลุง
เฮ้ยมึงเปลี่ยนร้านให้กูดิ ไอ้เหี้ยมึงก็ดูร้านดิ เปลี่ยนได้มั้ง
อันนี้ส่วนตัวนะลุง
เออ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 รอแป๊บ
ครับ
คือทุกคนครับคือเมื่อวานอ่ะผมอ่ะ ไปลอง อาร์ สามสี่ มาผมให้รถยกเขายกมาแล้วไปติดฟิล์มใช่ไหมแล้วทีเนี้ยฟิล์มมันอ่ะมันไม่นี่เลยเว้ยเขาบอกว่าติดหกสิบสี่สิบแปดสิบหกสิบแปดสิบเลยสักอย่างอ่ะแต่มันมาแบบ แต่คือ มันก็ยังมองเห็นในรถอ่ะเข้าใจปะ คือผมต้องการแบบ ให้มันแบบดีที่สุดอ่ะก็คือมันไม่ใช่แบบเนี้ยเข้าใจปะ แต่คือผมว่าผมก็ต้องไปเปลี่ยนใหม่ ผมว่าต้องไปติดใหม่ เพราะว่ามันไม่ work อ่ะ มันมันยังมองเห็นอยู่อ่ะผมต้องการแบบมองไม่เห็นเลยอ่ะเข้าใจเข้าใจปะครับทุกคน ประมาณนั้นแหละ คือผมอยากขับผมอยากขับจะแย่แล้วอ่ะเอาง่ายๆแต่คือต้องก็ต้องรอวันนี้วันนี้เมื่อเช้าผมก็แบบไปถอยรถแล้วก็ ไปถอยรถแล้วก็เอ่อ เอารถไปตากแดดแล้วเพื่อให้ฟิล์มมันดำขึ้นแต่ปรากฏว่ามันก็ไม่ดำไปมากกว่านี้
ไม่วันนี้ลุงมาเช้าจังอะลุงไอ้มามาไวยังไง
อ๋อ คือ กูอยากช่วยพวกมึงไง
อ๋อครับ
มึงนี่ดูแลกูดีอย่างวะมึงชื่ออะไรนะอาคุณเหรอ
ครับผม
โอเคดีโอเคดีมากเว้ย
ใช่ใช่
ครับครับลุง
ผมก็ไม่ได้ตึงแต่สอนได้โอเคไหม
เดี๋ยวไว้ดึกๆก็ได้ครับ
ได้ได้แต่ไม่
ดูไว้สู้ไม่สู้
สู้
กันเลย
โอเค แม่งแรงก็ไม่มีเลย
ครับสี่หกเจ็ด
มันไอ เอ็น ที อาร์ เอ็น ที อาร์
ผมจะถามว่า
เอ็น ที อาร์ โอเวอร์เล่นบอลวันนี้
กดกดอยู่ในตู้เอทีเอ็มนี่โดนปล้นได้ใช่ไหม
ไม่รู้พี่แต่ตอนเช้าเล่น
ตู้เทียมมันอยู่ในแลนไม่ได้ดิถ้าไม่มี story ไม่ได้
ไม่ถ้าเกิดอยู่นอกนอกนอก
โดนโดนได้
คุณนอนเลยเนี่ย
ครับผมเวลากดตามแลนนะ
ได้
ว่าแล้ว
สภาพเดียวกันนะพี่
เอาสิบหกชั่วโมง
ใครวะน่ะ
มีทันเดอร์ไง
ไม่ทำอะไรอ่ะ
ไป
ทำร้ายเจ้าหน้าที่จนสลบ
ไม่ทำอะไรมาวะน่ะ
มาจ่ายค่าเกาะครับ
โอ้โหเสียงไงดอก
ดูดิ
นี่เสียง airdrop ไอ้เหี้ย
ไม่ได้เสียง airdrop เป็นเสียงอะไรวะเนี่ยคนโซนินจา
คุณนึกว่าโยกะไอ้เหี้ย
แล้วไปกับใครอ่ะลุงไปกับใครอ่ะ
ไปผมปะ
ยุทธภพครบสลึง
โหลพี่
เฮ้ยจะเช่ไปไหนอ่ะ
สวย
ขึ้นแบบกดกด F มันขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้อะตัวนี้
ได้ละ
โอเคได้ละ
จะมาตอนไหน
ไปด้วยไป airdrop ด้วยดิรถใครว่าวะ
รถทุกไงรถทุกไปกี่คนอ่ะ
รู้ไปกับใครอ่ะไม่รู้
ไปดิ
ไอ้โทนี่
ครับ
กูเห็นแก๊งมึงแล้วกูแบบไอ้เหี้ยเอ้ยเหนื่อยใจว่ะไอ้เหี้ย
ทำไมครับลุง
ก็คือแก๊งมึงนี่แบบสี่โมงเย็นน่ะมึงดูดิ
มัน airdrop ด้วยครับลุงมันก็เลยเข้ามาเล่นกัน
มันไม่เกี่ยวเว้ยแต่คือมันไม่มีแต่คือพวกมึงก็ยังแบบพร้อมอ่ะเอาง่ายๆคือพร้อมอ่ะมันไม่ใช่แค่ airdrop อ่ะมันก็ยืนแบบเขาเรียกว่ามีความพร้อมอ่ะมีความเป็นมืออาชีพอ่ะไอ้เหี้ย
อ๋อนี่อันนี้เปรียบเทียบกับ เจ เค ใช่ไหมใน
เออไอ้เหี้ยไม่ได้สักตัวไอ้เหี้ยที่นู่นอ่ะพวกเหี้ยนั่นอ่ะ เจ เค อ่ะ
อาติเขาขยันไหมอ่ะ
โอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นมันก็ดีดีไอ้ตีอ่ะ
เข้ามา
ไอ้ตีเหรอ
เข้าเข้าใช่ไหมใช่อาติอ่ะ
ดีดี
เข้าใช่ไหมลุง
มันไม่ทำงานหรอกแต่มันก็แบบมีเงินส่งไง
อ๋อก็ยังมีความรับผิดชอบ
เออเขาเรียกมีความรับผิดชอบ
ในแก๊งไม่มีไม่มีไม่มีคนทำงานเหรอไม่มีเงินส่งเหรอลุงก็มีกัน
เอ้ยมันเงินมันส่วนรองเว้ยมันกูแค่ต้องการความสม่ำเสมอว่ะไอ้เหี้ยเออความเป็นมืออาชีพอ่ะ
ลุงก็ค่อยๆปรับเอา
สวัสดีครับ
เออเออได้เว้ยไอ้เหี้ย
ลองดูครับลุงลองดูลองดูที่นี่ดู
ลุงสวัสดีครับ
ได้ได้เออหวัดดีหวัดดี
ฟัน
พี่คุณว่าไงครับ
กูแม่งเองแค่นั้นแหละ
เฮ้ยพี่คุณเราคือพี่น้องกันเลยนะพี่ดูดิ
โอ้
นั่นแหละอีกหน่อยเมื่อเรียกกูซันทอง
อะไร
ทอง
ซันตี
ก่อนต้องใส่เหรอ โอเค
โอ้ยเธอพี่เบลว่าว่า
อ่ะแล้วสีม่วงมีอยู่แล้วอ่ะ คืออะไรอ่ะ เรียบร้อยใส่ซ้ำแม่ จริงๆขอบคุณนะแชท
พ่อเป็นลูกเหรอ
แต่ละคน กูนี่อย่างชอบเลย อ๋อโอเคพีเอสเขาไม่เขาไม่ได้ตีกับแชทนี่หว่า เขาไม่ค่อยตีกับแชท แต่แชทกูขอโทษด้วย แต่มึงผิดแค่นั้นแหละจำไว้
หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์
หกศูนย์เก้า
เชี่ยแม่งมาแม่งมาแน่ได้ดิมีเรื่อง
ไม่มีเลยสักอัน โอเค
คนน่าจะเยอะด้วยเนี่ย
เอ้ยร้านมึงเห็นหรือยัง เห็นป้ามึงยัง
เจมเจมไปไหนวะเจมไปไหนวะ เจมไปไหนวะตอนแรกเจมอยู่ไม่หรอ
เจมอยู่ไม่ใช่เหรอ
ป้าทำอะไรตอนนี้อ่ะ
เออ ว่าไง
แหบด้วยเหรอ
เออ
ไม่ไม่ก็นี่แหละ
เสียงไม่ดี
ไม่สบายเหรอไม่สบายเหรอ
กูมาช่วยมึงเลยเนี่ยไอ้เหี้ยแวน
วัยรุ่นชั่วโมงไม่ครบกันอย่างเงี้ยน้อง
กูมาช่วยมึงเลยเนี่ยไอ้เหี้ยแวนไม่ไม่ไม่กูมาช่วยเลย กูเห็นว่าดูไว้แบบต้องการกำลังพลอ่ะ กูก็เลยแบบ
โอ้โหพี่ไม่ลุงลุง
ตื่นมาช่วยเลยอะ
ดูซ้ายไปดูดิ
น้องต้นน้ำ
ฮะ
ยังเพิ่งตื่นนะครับเนี่ย
ลุงไม่เห็นเหรอซ้ายลุงกำลังพูดโอ้โห
ของเรา
หน้าดูดิลุง
ของเรา
โอ้โห
ของเราของเราของเรา
ฮะน้องต้นน้ำเพิ่งตื่นเหรอครับ
ของเราสิบ
ลุงแต่
ต้นน้ำไหนวะ
ลุง
อะไร
ไม่นอนครับ
ไม่ต้องกลัวมึงกลัวเหรอไอ้เหี้ยกูเปิดเลยไหมล่ะไม่กูเปิดเลยไหมกูเอาเลย
นอนยาวแล้วลุงเตน
โอเค เล่นเป็นแผนไว้ยกูตามพวกมึงอยู่แล้วมึงแค่สั่ง กูไม่ได้มาน
แล้วไอ้ถือปืนก่อนแล้วน้องหลอกเขามีปืนบ้างพี่
ได้ได้
ำกูรักมึงมากนะลูกรัก
เอาปืนยิงปืนอะไรดิพี่
เฮ้ยป้าเป็นไรเนี่ย
มีมี
จริงก็บอกรักเออ
เดียว กูช่วยยิง
เน้นเน้นเน้นตัวมาหน่อยนะพี่
ปืนจังหวะแรกหน่อยแม่เล่นยาก
เขินน้ำเหี้ยอะไร
อะ
นี่เขินน้ำเหี้ยอะไร
ถ้าคนอื่นบอกรักไม่เขินเลยไง
มันน่าเซ็ตของมาตีอ่ะก็เล่น
คนอื่นเหี้ยอะไรกูเป็นคนอื่นที่ไหนมันพ่อมึง
บึ้มเลยอ่ะ
ตีกับใครวะ
เสียไม่ได้
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบละ
ถ้ากูตาย
รออะไรอ่ะ
กูด่ามึงแน่
ไอ้เหี้ยคนจ่ายเงินปุ๊บแม่ง
ไอ้แวน แค่นั้นแหละ
เราช่วยไปแล้วป้าลุยเลยเล่นเลยเล่นเลยอ่ะเล่นเลยอ่ะ เล่นไปเลยแบบเล่นไปเลยไม่ต้องกลัวตายอ่ะ
โอเค
เท่าที่ไหว ช็อตติ้งกันด้วยนะเพื่อนอย่าลืม
ช้าแล้วผม
ตายก็แค่ชุบแค่นั้นเอง
ไอโจอยู่ไหนโจใช่ไหมโจคลิกซ้าย
แค่แบบอย่าลึกพอปะอย่าลึกจนแบบว่าไปไปเอาไปเอาศพไม่ได้อะไรเงี้ย
เคเคเค
ไอเทส
ครับพี่
เก้ามึงแล้วมึงฆ่าได้สามตัวเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงสเต็กสองจานโอเคป่ะ
สามตัวเหรอ
เฮ้ยพี่ผมอ่ะ
โอเค
ไอ้โทนี่มันนั่นอยู่แล้วสายอนิเมะอยู่แล้ว
ไอ้เทสก็ลำ
ใครเมสามกูเลี้ยง
จริงเหรอจริงเหรอ
สเต็กเลย
เล่นอะไรบ้างบ้าง
ไม่ไม่ไม่แล้วถามก่อนนะแล้วถามก่อน
เอาไปดิพี่
ชุบชุบเยอะได้ไหน
เฮ้ยมันออกหนึ่งพี่มันออกหนึ่งมันออกหนึ่งได้เลย
มึงดันดันเข้ามาผมไม่
มันออกหนึ่งนะครับเข้าใกล้หน่อย
ไม่รับเลยเพื่อน
ไอ้พี่ดันดันดันมาเข้ามุมได้นะดันมาเข้ามุมอ่ะ
เข้ามุมเลย
จะออกขวาเยอะจะออกขวาเยอะจะออกขวาเยอะ
เอาขวาเยอะเล่นซ้ายดีกว่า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 
ล้มหมดล้มหมด
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ยิงไม้หน่อยยิงไม้หน่อย
ยิงกูหน่อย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 พี่เบายิงกูหน่อยพี่เบา
เหยียบเลยตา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 ย
ช่วยมันดิ
ไปลงไปลง
ตายนะ
ไปลงไปลง
ชุบเลย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เล่นตายเล่นไปเล่นไปเล่นตาย
ได้
รีไฟได้
ทำให้ติดใครไม่รู้แกหน่อยผลักกันไป
อ่ะ
ยังหลังกับยังหลัง
กูเล่นกับกูม้วน
มันจะไม่ตายจริงมันเฮ้ยเอาไม้ดิเอาไม้ดิปากก้า
ไปเลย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 หลังกันไปเลย
ไปรีบเพียดันขึ้นไป
ดันไปเลยเราได้แล้วดันไปเลยเอา
พอเลยไอ้เหี้ย
ต้องแยกกันเล่นนะ
มึงดูที่กูจะแบกยังไงอะนะไอ้เหี้ยแต่กินไม่อนิเมะมันพลาดไม่อนิเมะเฉยเลยก็ไม่รู้เป็นไร
หมออยู่ไหน
หมอไหนวะยังข้างหลัง
หมอให้วางไว้ตรงนี้หมอบอกแล้ววางไว้
วางไว้ตรงกลางเลยวางไว้ตรงนี้ก็ได้
ไอ้โจไอ้โจมันอยู่ไหนวะ
ว่าไงหนูขอใกล้มือหมอ
เออกูลืมเลยว่าที่นี่แม่งคลิกซ้ายได้นี่หว่าคลิกซ้ายค้างได้นี่หว่าลืมเลย
เอ้าดัมโบ้
ถ้าเอาง่ายๆถ้าผมอะมีไม้นะ
เพื่อนเราก่อน
จริงๆถ้าผมมาถือไม้นะไม่ต่ำกว่าสิบจริง
โน้ตได้ไหม
เออเห็นเข้าไงก็อยู่เป็น
ๆไม่ถึงหมอต้องชุบขึ้นมาใหม่ไม่ต่ำกว่าสิบรอบ
อยู่กับมึงมึงทิ้งกู
นอนเหมือนเดิม
บ้ากูเจอเพื่อน
เอ้ยเก็บอ่ะ หมอครับ
สองทีครับหมอ
แม่งเล่นกูซะไอ้เหี้ยปาดมาได้ ขอแทบขาด
หมอเปิดประตูกระโดดหมอเปิดประตูกระโดดข้ามรถมึงหาปะ เปิดประตูวิ่งเลยศพเลยศพหาปะ อื้อตรงโจทย์
โอ้ยสวยครับหมอ เอ้ยแล้วกูไปไหนอ๋อ
รอบหน้ามึงเจอกูแน่อัลบั้มหน้ามึงเจอกูแน่
แม่งเล่นเราหมดโคตรไวเลย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยว่ะเมื่อกี้
หมอไหนขอหมอได้มั้ย
รวมหมดยัง
ขอบคุณครับ
แคปแล้วก็รวมตู้นะ
แอป
ไปไหนนะ
แคปเสร็จรวมตู้แคปแล้วก็รวมตู้
แอปมึงเงินไปอ่ะ
เดี๋ยวไปเบิกรถก่อนแล้วกันเจอกัน
ลุงสวัสดีครับ
แปดสองสอง
เออ
พี่เรื่องอะไรพี่มันเรื่องอยู่นะ
บีเอ็มนั่งสีนี่ว่างปะ ไอบีเอ็มเก่าเนี่ยว่างไหม
บีเอ็มเก่าว่างปะ
ได้พีเอ็มว่างไหมเพื่อนพี่ถามนะ น้ำบนแล้วเราคอน
ไอ้โทนี่ทำไมเราหมดไวจังวะ
มันเกิดขึ้นไวมากเลยครับผมบอกให้ มันไวจริงอ่ะแบบว่าเดียวหมดรอบเลยอ่ะไวเกินอ่ะ ถ้าผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
ไม่เป็นไรเว้ย ทำดีแล้ว ไอ้เหี้ยเพิ่งเห็นป้ายทะเบียนนะมันทำเป็นโทนี่เวนได้เลยเหรอเชี่ยโคตรเจ๋งอะ เอาจริงๆนะถ้าถ้าพูดตรงๆนะ คือเปิดกล้อง แล้วพี่ก็นอนหลับ น้องๆก็ดูพี่หลับ
ได้กระจ่าง
แล้วพี่จะเปิดกาชาไว้
ช่วงนี้กูไม่อยากคุยกับเดียวเท่าไหร่
เราค่อยคุยก็ได้แต่ไม่คุย
รอให้เฉินมาก็ได้ดิคุยเรื่องก่อนใช่ปะ
เออไม่รู้อ่ะไม่ค่อยเออ
แล้วรอที่เฉินก็ได้พี่ช่างมันเถอะเรื่องไม่อยากคุยก็ปล่อยไปก่อน
จบแคปก็ได้ไปจบแคป
ตอนนี้มันไม่มีเวลาผมไม่มีเวลาทำอะไรหรอกมีเรื่องนี่
เออ
ลืมโทษที
ไม่เรื่องกับใครวะ มันไม่เรื่องกับใครวะ
ครับป่ะ
มีเรื่องกับใครวะโทนี่
เอ็น ที อาร์ เหรอครับ เอ็น ที อาร์ มีเรื่องเสียไม่ได้มั้งครับ
ใช่หรอ ไอ้เหี้ยได้เรื่องซะละ
แม่งเจอโบกก่อนละ บอกแล้วก่อนแม่งจะหลุดมาเจอพวกเราเกิดเจอผมแม่ง
เออ แต่กูว่านะ
ผมแม่งอ้อนเลยเนี่ย
N เอ็น ที อาร์ นี่ติด top ปะ top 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 สาม top
สี่ครับ
top สี่ใช่ไหม
สี่คิงอ่ะได้สี่คิง
เจ๊ก็เหมือนสี่จักรพรรดิใช่ปะ
โอ้โหแม่ง เอ็น ที อาร์ ใหญ่อะของเยอะทรัพยากรก็เยอะ
แล้วไอ้บอล <laughs> ไอ้บอลกับตอนมันจะไหวเหรอวะ
นั่นดิอยู่ดีก็โดนโบกไม่รู้โดนโบกเรื่อง
แบบแบบหมายถึงว่าเปิดกันเลยอะเหรอ
ใช่ครับผมเห็นเพื่อนเรา มีคนเปิดสภาประกาศให้ ไอ เสียไม่ได้ใส่สูท
เจ็ด เอาว่าเอาว่า น่าน่าน่าดูน่าดูน่าดูศึกนี้น่าดูครับนี้บอกเลย ศึกนี้ น่าจับตามอง
เปิดเมตรหนึ่งเมตรเลยไม่เปิดเลย
มาแล้วนี่
เปิดเยอะเลยอะไม่ได้เมตรตัวเดียวเปิดเยอะหลายเมตรเลย รู้สึกว่าโล่งโล่งไปเยอะเลยไม่ได้ไม่เมตรตัวเดียว
ความความรู้สึกเหมือนพวกผมวันอื่นนะพี่
แป๊บนึงนะ
เร็วมาก
เลยด้วย
คือเราต้องรอให้เขาจบก่อนใช่ปะ
ตัวดีเลยชอบกด
อ่าอันนี้ถามได้ป่ะมีเรื่อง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 ใครนะตอนเนี้ยมีเรื่อง
อะไรพี่
มีเรื่องใครอยู่อ่ะ
มีกับเสียไม่ได้ครับพี่
เออมีเพราะอะไรอ่ะถามได้ป่ะ
เขา
ปล้นครับ
มาปล้นคนในแก๊งผมแล้วก็แก๊งผมใส่ใส่ชุดโนต
ปล้นคาชุดอ่ะปล้นคาชุด
หรือแม่งสดจัด
เชี่ย
แม่งโดนโบกตั้งแต่แรกเลยป้ายแรกมั้ง
เชี่ย เสียไปได้โคตรเอาอ่ะ
ป้ายแรก บี ซี ป้ายสอง เอ็น ที อาร์
มึงว่ากี่วันจบวะมึงว่า
โอ้ ถ้ามาเขามาไม่ถึงวันแล้ว
พี่นกเอ้ยบังรู้เรื่องนี้ยัง อ๋อ
เรื่องอะไรพี่
เคี้ยมันอมสกรูไป
ใคร
ไอ้เหี้ยนุก
ใช่เหรอ
เออ
ผมว่าน่าดูนะผมว่าน่าดูนะ
มันเป็นงานบ้านอ่ะพี่สิบหลังมันไม่ได้สกรูเลยแล้วกูได้คนเดียว
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอมพ่อมึงไงซัด
ใช่ไหมโดนด่าพ่ออีกแล้วดูดิ
ใช่เหรอไอ้นุก
เหี้ย
นุกบอกว่างั้น
กูไอ้สัตว์
งั้นสิบหลังไม่ได้เลยเหรอ
ไปขายอันเพลงนะไปขายไปขายอันเพลงแล้วกูช็อกเลย
โอ้จ้าด้าพี่พี่ผมอยากกันบ้านมากมีกุญแจเหลือปะ
หมดแล้วน้องไอ้เหี้ยนุกมันเอาไปหมดแล้วอมของหมดแล้ว
นี่มีดวงดีเลยอ่ะ
กูกลัวได้รัวๆเลยไม่ใช่พูดเรื่องจริงเพื่อน
ไม่มึงถ้ากูเสียหายเพื่อน
ไอ้บังคิดว่าไงวะดูดูดูไอ้หล่อเลย
อะไร
อะไร
อะไรอ่ะกวะ
ลุ
เขามาเป็นแก๊ง
ไม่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 ผมว่าลนอะไรไม่ได้ลนอะไรไม่พอพูดเรื่องเนี้ยลนอะไรไม่เนี่ย
ลนเนี่ยลนแล้วเนี่ยรู้รู้เลย
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
ก็เขามาเหรอ
ไม่โอไม่ว่าโอไม่ว่าไปขายสกูตัวละสองแสนห้ากูช็อกเลย
เออเจอแล้วแก๊งที่ขายสกูแบบต่ำ
เฮียแก๊งจ่าชีพกูว่าแล้วมากูได้แท้วันที่วันนั้นล่าสุดพี่ต้องให้แม่งกดไอ้กดไอ้ที่ให้พี่ปล้นอ่ะกดวาย
คือ
คือไปไป
เฮียกดวายหน้าบ้านมึงบ้าหรือเปล่าวะ
เออตอนนั้นกูไม่ได้กลัวตำรวจนะกูกลัวมันเลยเนี่ยตอนเนี้ย
นี่เดี๋ยวเราที่ตลาดนะ
อะไรลุงก็อยู่นี่ไง เอ้ารถไปไหนวะ นี่ จะถามมาได้ลุงจะมาไหมแล้วมึงเห็นอยู่ไม่ใช่ลุงหรอ รุ่นตอนปลายเหรอที่มึงเห็นเนี่ย
ต้องคิดสี่พันครับปะ
คุณเรียกอะไรพี่
คิดเขาสี่พันเป็นสี่สองแสนสี่
พี่คุณเลขอะไรพี่
ให้คุณหน่อยพี่เรียกอะไรพี่
สองสองไอ้ใครมีเงินเยอะๆไปซื้อเพจตุนๆไว้ก็ดีไม่เพจไม่ถูกจัด
พันสองเองโคตรถูกอ่ะ
ซื้อเก็บไว้
ซื้อไว้แล้วพี่พี่โจนอนเตียง
คนมีประมาณกี่อันนะพี่ในตู้อะ แบบ
เอาเอาเกี่ยวเราเอาเอาเท่า
เอาอะไรนะ
เอาเท่าที่ไหว
เออที่ไหวอ่ะ
เพราะมันต้องขับกับแก๊งกันด้วยอ่ะ
เรียกอะไรเรียกอะไร
แต้มป้านอนเตียง
ไม่ใช่แบบว่าแบบมีมีร้านมีร้านนึงซื้อร้อยขวดอย่างเงี้ยไอ้สัส
อันนี้เราเก็บเงินแก๊งเลยปะ
แก๊งนั้นโดนตีน
ห้าสองสองไม่มีวะ
ไอ้นุกตก
แปดสองสองครับพี่บ่าว
ใครเรียกช่างยังอ่ะพี่
เมื่อวานกูให้ยาใครไปมึงรีบเอาเงินแดงมาหน่อย
แม่งเป็นระบบจริงๆนะเว้ย
แป๊บนึงกูเหลือไม่ถึงสิบเมตร
เวลาเขาทำอะไรกันอ่ะเขาแบบ เขารู้ว่าต้อง เป้าหมายต้องต้องทำอะไรต่อต้องทำอะไรต่อ
สู้สู้
มันพูดกันหมดแล้วอ่ะมันทำมันทำเป็นระบบอะ
ของเราเหลือ
สู้ขายหมดยัง
มันทำเพื่อแก๊งอ่ะ
โอเค
อย่างน้อยมันมีส่วนร่วมกันกับคนในแก๊งอ่ะอย่างทุกวันอ่ะทุกช่วงเวลา
ไม่ใช่เหรอ
ทำให้แก๊งไม่ได้เจอกันตลอดแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์ของคนในแก๊งมันดีขึ้นอ่ะเข้าใจปะ ว่ามันมันเจอกันตลอดอ่ะ คือมันทำจนชินอ่ะนั่นแหละเออมันจนชินแล้วเว้ย วินัยสำคัญจริง
สัตว์มึงอย่าพูดอย่างนี้ ไม่เหลืออะไรแล้วชีวิตกูเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยชื่อเลสไบ กูคุณนึกว่า นี่นะกิ้งกลิ้ง
สวัสดีครับ
เออสวัสดีเว้ยไหว้พระไหว้พระเว้ย
สาธุสาธุ
สาธุ
เป็นไงเป็นไรเนี่ยเดินกระเพกเป็นไรเนี่ย
ผมอยากขายรถสอง
ฮะ
เป็นไรเดินกระเพก
เออเลือดน้อยครับ
อ๋อ
เอ้ยเผา
เออ
เดี๋ยวผมไปก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่ พี่ไปไหนอ่ะ
พี่เอ้ยโคตรสวยเลยว่ะ
ได้เลย
เออได้ได้ได้
พารถเท่าไหร่วะ
เฮอร์เมส ไอ้เหี้ยต้องรถหรูแน่ๆพับ จริงด้วย แม่งไปซื้อมาเองกับมือ ลำพังเลี้ยวยังลำบากเลย มันก็มีรถอะไรไปวะ โชว์หน่อยไปไอ้เฮียอะไรเนี้ย หนีตำรวจมันจะไปยากเลยวะในวัดเนี่ย เออมันไม่ยากเลยหนีตำรวจหรอกมันยากที่เลี้ยวรถเนี่ยแหละ แม่ง จะทำให้มันตรงยังลำบากเลย คือผมอะ อาร์ สามสี่ผมอะเอาตรงๆนะทุกคนคือแม่ง มัน smooth มากเลยพอไปพอไปใช้ช่างจูนมาแล้วอะ มัน smooth มากอะ คือขับวันนี้กับไอตีนะ คือขับกับไอตีวันนี้คือแบบ คือตอนตอนแรกอะคือรถผมอะเวลาเวลามันสับเกียร์มันไม่ได้สับเกียร์ที่ที่ผมว่าไอ้ที่ที่ เขาเรียกว่าอะไรวะ แฮนด์เอ้ยไม่ใช่ เขาเรียกว่าเกียร์โยกอ่ะเออเขาไม่สับที่เกียร์โยกนะเว้ย แต่เขาสับกันที่แบบตรงตรงตรงพวงมาลัยอ่ะมันจะมีกิ๊กอ่ะเขาเรียกว่ากิ๊กกิ๊กอ่ะกิ๊กกิ๊กอ่ะ เออ เออเป็นแบบกิ๊กอ่ะ มันสับอย่างนั้นอ่ะเออ แล้วคือตอนแรกอ่ะไอ้สับแบบนั้นอ่ะแล้วมันมันกระตุกเว้ยเวลาเวลาผมเข้าเกียร์แล้วมัน เร่งจังหวะไปจังหวะสามจังหวะสี่แล้วมันกระตุกผมก็เลยแบบ ไม่พอใจอ่ะผมก็เลยให้ช่าง ไปขึ้น dead zone แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ไอ้นี่มาให้ไปหากล่องจูนที่เดดโซนแล้วก็ลงมาให้ แต่ก็ตายไปหลายคนอยู่ช่างอ่ะ เหลือคนสุดท้ายมั้งของร้านอ่ะ ก็ลงมาแล้วก็จูนให้ แต่ก็จูนดีเลยอ่ะ เอาง่ายๆจูนดีจูนดี พอพอไปทดลองวันนี้นะ คือแบบสับได้เลยอ่ะ เต็มที่ไม่มีกระตุก จะมีอยู่ตอนหน้าบ้านนะเกียร์สามไปเกียร์สี่น่าจะกระตุกอยู่ ช่วงช่วงตอนปลดเกียร์เกียร์สี่เป็นเกียร์สามอ่ะมันมันกระตุกอยู่ กระตุกอยู่นิดนึง
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานาน พวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง